สวัสดีครับนี่ผมจะมานำเสนอเรื่อง ราคานะครับ ราคาหมายถึง มูลค่าของสินค้าหรือบริการที่วัดได้ในรูปของจำนวนเงินครับ วัตถุประสงค์ในการตั้งราคา ครับ
ตามรีบเลยสัตว์
เพื่อให้ได้ผลตอบแทนในรูปแบบของกำไรครับ
ตัว
โดยกำไร ตรง ตามเป้าหมายที่กำหนดครับ แล้วก็กำไรสูงสุด กับกำไรในระดับที่น่าพึงพอใจครับ เพิ่มทำให้เกิดการ
เอ้ยบอกให้มารีบถ่ายเร็วๆตั้ม
ยอดการขายเพิ่มขึ้นครับ
มึงอย่าลีลาตั้มมึงชอบพูดแบบยันแม่พูดเพิ่มเติมอ่ะ
การเพิ่มปริมาณการขาย การเพิ่ม
ดอก ต้องรอเขาลง
จำนวนส่วนของตลาดครับ
ลงก่อน
แล้วก็เพื่อรักษาสถานะให้อยู่คงเดิม
กูก่อนดิบอส แล้วกูพร้อมกันเลย เฮ้ยน่าฉุนน่าฉุน ทีนี้คนอื่นเล่น
แล้วก็นโยบายการตั้งราคาครับ การตั้งราคา และการตั้งหลาย ๆ ราคา การตั้งราคาสูงและการตั้งราคาต่ำ การตั้งราคาตามหลักจิตวิทยาครับ การตั้งราคาตามระดับราคา การตั้งราคาตามหลักสูตรภูมิศาสตร์ วิธีการตั้งราคาพื้นฐานครับ การตั้งราคาทางปฏิบัติกับการตั้งราคาพื้นฐานทาง ทฤษฎี ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจครับ ปัจจัยภายนอกก็จะมีวัตถุดิบ ความยืดหยุ่นของอุปสงค์ การแข่งขัน ความต้องการด้านจิตวิทยา สภาพเศรษฐกิจ บทบาทและกลยุทธ์ แล้วก็จรรยาบรรณ ปัจจัยภายในครับ เป้าหมายขององค์กร ต้นทุน ลักษณะของผลิตภัณฑ์ วงจรชีวิตของผลิตภัณฑ์ ขั้นตอนการเจริญเติบโต ขั้นแนะนำ ขั้นเติบโตเต็มที่ และขั้นตกต่ำครับ ครับ ขอบคุณครับ